3 ข้อคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสกอร์ 3-0 ถอดบทเรียนจากนัดรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่า U16 หญิง จบลงไปอย่างสวยงามสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่าโดยเป็นทางฝั่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองที่เอาชนะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย กระบี่ ไปด้วยสกอร์ 3-0 เซต แต่ตัวเลข 3-0 เซตนั้น บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเกมที่ขับเคี่ยวกันทุกลูกได้จริงหรือ เบื้องหลังสกอร์ที่ดูเหมือนขาดลอย คือเรื่องราวการต่อสู้ที่ดุเดือด การฉายแววของดาวรุ่งอนาคตไกล และบทเรียนสำคัญที่ซ่อนอยู่ในทุกจังหวะของเกมคุณภาพนัดนี้ 1. สกอร์ 3-0 ที่ไม่ได้มาง่ายๆ ทุกแต้ม คือการต่อสู้สุดลมหายใจ แม้บนกระดาษสกอร์ 3-0 อาจบ่งชี้ถึงชัยชนะที่เด็ดขาดของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง แต่ภาพในสนามกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่คือการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยแรลลี่ยาวนาน และการป้องกันที่เหนียวแน่นของทั้งสองทีม เราได้ยินเสียงผู้บรรยายอุทานว่า ยังงัดบอลขึ้นมาได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า สะท้อนให้เห็นถึงเกมรับที่ไม่ยอมแพ้กัน ง่ายๆ ตัวอย่างที่ชัดเจน คือ เกมในเซตแรก ที่กระบี่สามารถไล่ตามมาจนคะแนนตีตื้นอยู่ที่ 14-15 แสดงให้เห็นว่าพวกเธอสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่จุดที่แสดงถึงหัวใจนักสู้ของกระบี่ได้ดีที่สุด อยู่ในช่วงท้ายของเซตที่ 2 ขณะที่อ่างทองขึ้นนำห่างถึง 24-17 และต้องการอีกเพียงแต้มเดียวเพื่อปิดเซต สถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวัง แต่นักตบจากกระบี่กลับแสดงพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ พวกเธอเซฟ 5 เซตพอยต์ติดต่อกัน ไล่จี้มาจนถึง 22-24 สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับคู่แข่ง แม้สุดท้ายจะไม่สามารถพลิกกลับมาชนะได้ แต่นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า ทุกคะแนนในแมตช์นี้ไม่ได้มา ง่ายๆ และสกอร์สุดท้ายก็ไม่ได้บดบังความมุ่งมั่นทุ่มเท ที่นักกีฬาทั้งสองทีมแสดงออกมาเลยแม้แต่น้อย 2. สมรภูมิดาวรุ่ง เมื่อผู้เล่นตัวหลักคือหัวใจของเกม นอกเหนือจากแท็กติกของทีมแล้ว แมตช์นี้ยังเป็นเวทีที่เหล่าดาวรุ่ง ได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นและเป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริง ฝั่งโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย กระบี่ มีหมายเลข 6 กัสมา น้องนุ่น ในตำแหน่ง หัวเสา ที่โดดเด่นในเกมรุกจนผู้บรรยายถึงกับเอ่ยปากชม ตีได้หนักจริงๆเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม พลังตบอันหนักหน่วงของเธอก็เป็นเสมือนดาบสองคม ที่สร้างทั้งแต้มและความผิดพลาดสำคัญ ดังที่เห็นในจังหวะที่เธอ ตีหนักหลุดจริงๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงในเกมรุกของเธอ ขณะที่ทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ก็มีผู้เล่นเกมรุกคนสำคัญอย่าง หมายเลข 2 เอมม่า น้องเอมม่า ที่ทรงพลังและหมายเลข 11 อินทูออน น้องอิน ซึ่งเป็นผู้เล่นที่โจมตีได้อย่างชาญฉลาด ดังที่ผู้บรรยายให้ความเห็นว่า หนักบ้างเบาบ้าง สะท้อนถึงความหลากหลายในการเข้าทำคะแนน การแข่งขันในนัดนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างสองโรงเรียน แต่ยังเป็นการดวลฝีมือกันของเหล่าดาวรุ่ง ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของวงการวอลเลย์บอลไทย 3. ชัยชนะในรายละเอียด ความผิดพลาดเล็กน้อย และจังหวะที่ตัดสินเกม ในเกมการแข่งขันที่ทั้งสองทีมมีฝีมือใกล้เคียงกัน ชัยชนะมักถูกตัดสินด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในจังหวะสำคัญ แมตช์นี้ได้ฉายภาพให้เห็นอย่างชัดเจนว่า Unforced Error เพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ เสิร์ฟหลุดออกไปเอง หลังจากที่กระบี่เพิ่งไล่ตามมาที่ 9-12 ในเซตแรก ซึ่งเป็นการหยุดโมเมนตัมของตัวเอง การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันเอง หรือการเสียแต้มจากจังหวะเล่น 4 จังหวะ นอกจากนี้การอต่อสู้ทางแท็กติกของโค้ชทั้งสองฝั่งก็ดุเดือดไม่แพ้กัน การขอเวลานอกเพื่อเบรกเกม ถูกนำมาใช้อย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเช่นในเซตแรก ขณะที่กระบี่กำลังไล่มาที่ 14-15 โค้ชของอ่างทองตัดสินใจขอเวลานอกทันที แอลมันก็ได้ผล เมื่อพวกเธอกลับมาเก็บแต้มถัดไปได้สำเร็จ ดังที่ผู้บรรยายกล่าวว่า ขอเวลานอกเป็นผล นี่คือการชิงไหวชิงพริบที่แสดงให้เห็นว่า ในระดับนี้ ชัยชนะไม่ได้มาจากพละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความแม่นยำสมาธิ และการจัดการกับความกดดันในจังหวะที่สำคัญที่สุด บทสรุป ท้ายที่สุดแล้ว นัดรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคลา คือบทพิสูจน์ชั้นยอด ที่แสดงให้เห็นว่าสกอร์ที่ดูเหมือนขาดลอยนั้น ถูกหล่อหลอมขึ้นจากรายละเอียด ที่บางเฉียบเพียงนิดเดียว ที่ซึ่งหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พลังของเหล่าดาวเด่น และสมาธิที่ไม่สั่นคลอน คือปัจจัยตัดสินแชมป์ ชัยชนะและถ้วยรางวัล คือเป้าหมาย แต่หัวใจนักสู้ของนักกีฬาทุกคน คือชัยชนะที่แท้จริงที่น่าจดจำยิ่งกว่า อะไรคือสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดจากเกมในวันนี้?